มาวันนี้นัดขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ยินดีนำเสนอนะครับ เป็น CB 650R นะครับ ไฟตากลมทรงคลาสสิกนะครับ อย่างนี้ต้องจัดนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรถสีเทานะครับ เป็นเทาแบบเขาเรียกอะไรบรอนซ์เงินออกเทานะครับผมเป็นสีเดิมโรงงานนะครับผมพร้อมกับท่อซิ่งของเรานะครับ เป็น ARROW นะครับ เสียงรั่นๆนะครับผมมาฟังเสียงกันนิดนึง โอ้โห นี่มันเสียงแสบดากนี่ว่า แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ เดินทางมาอยู่ที่ 28,000นะครับผมสำหรับคันนี้มีตำหนิอยู่ จอตรงนี้มันจางไม่รู้ว่าโดนแดดเยอะหรืออะไรยังไง แต่ว่าถ่ายมาไม่ค่อยเห็นนะ แต่เราบอกก่อนเพราะว่าเราเน้นขายไม่เน้นหมกนะครับผมสำหรับ CB นะครับ 650 จะมีไฟเลี้ยวติดอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าไฟหรี่ไฟหรี่ติดปุ๊บเวลาไฟเลี้ยวปั๊บงอ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับนัดขอนแก่นซูเปอร์ไบค์เสนอขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับผมแล้วก็ใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 32,000 บาทผ่อน 4,900 กว่าบาท 48 งวดนะครับใครที่สนใจรถคันนี้ติดต่อได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 นะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องโอนบัญชีนะเป็นบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์บัญชีกรุงไทยเท่านั้นนะครับโอเคน้องเยงดูโดยรวมข้างๆซ้ายขวายางหน้าใหม่นะอ๋อเดี๋ยวให้ดูช้าๆช้าเดี๋ยวเวียนหัว ไฟเลี้ยวก็ข้างหลังก็จะเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับให้ดูความสวยความงามนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมใครสนใจโอนบัญชีร้านเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ